สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เดินเข้าไปในร้าน แล้วเจอเต็นท์แขวนเรียงกันเป็นตับ แล้วก็ยืนงงว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้แหละครับ เราจะมาไขทุกข้อสงสัยกัน เปลี่ยนความปวดหัวให้กลายเป็นการเริ่มต้นทริป Camping ในฝันไปเลย คือต้องบอกว่าเต็นท์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่สำหรับซุกมัวนอนนะครับ แต่มันคือบ้านหลังแรกของเรากลางป่าเขาเนี่ยนะ เป็นปราการที่ปกป้องเราจากทุกอย่าง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความทรงจำดีๆ ด้วย ดังนั้นการเลือกเต็นท์ที่ใช่เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของทุกทริปเลยจริง ๆ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ดูเหมือนจะ basic ที่สุด แต่เชื่อเถอะว่าสำคัญที่สุดเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องขนาดกับรูปทรงของเต็นท์นี่แหละครับ เราจะเลือกแบบไหนดีล่ะ ให้มันเหมาะกับเราที่สุด อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ เพราะมันคือกับดักข้อแรกเลยที่มือใหม่มักจะพลาดกัน เต็นท์ที่เขียนหน้ากล่องว่าสำหรับ สี่ คนเนี่ย เอาเข้าจริงนะครับ มันอาจจะหมายถึง สี่ คนที่ต้องนอนเบียดกันแบบแทบจะซ้อนกันเป็นซูชิเลยล่ะครับ แล้วนี่ยังไม่รวมที่วางกระเป๋าสัมภาระอีกนะ เพราะฉะนั้นจำกฎทองข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับจำนวนคนที่จะไปจริง ๆ บวกเพิ่มไปอีก หนึ่ง หรือ สอง อย่างเช่น ไปกัน สอง คนก็ให้มองหาเต็นท์สำหรับ สาม หรือ สี่ คนไปเลย แค่นี้แหละครับ รับรองว่ามีที่เหลือให้กลิ้งตัวสบายๆ แถมยังวางของได้แบบไม่อึดอัดแน่นอน สไลด์นี้สรุปมาให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ เต็นท์สามแบบหลักๆ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือ หนึ่ง. เต็นท์โดม อันนี้เป็นเหมือนเพื่อนซี้ของมือใหม่เลย เพราะกางง่ายน้ำหนักเบา สอง. เต็นท์ cabin อันนี้จะเหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยครับ เหมาะกับครอบครัวที่ขับรถไปกางเต็นท์หรือที่เราเรียกกันว่า Camping และสุดท้ายเต็นท์ pop-up แค่โยนปุ๊บ กางปั๊บ เหมาะกับทริปชิลๆไม่ได้ลุยอะไรมาก เอาละ พอเราได้ขนาดกับรูปทรงที่ถูกใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูเรื่องไส้ใน หรือสเปคทางเทคนิคกันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือสเปคที่ต้องเอามาสู้กับสภาพอากาศแบบบ้านเราโดยเฉพาะเลยครับ มาถึงตัวเลขที่อาจจะดูงงๆหน่อย แต่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นคือค่าการกันน้ำหรือ P U coating ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยก็คือ ยิ่งตัวเลขนี้สูงเท่าไหร่ เต็นท์ของเราก็จะยิ่งกันฝนได้ดีขึ้นเท่านั้น เหมือนมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นเวลาเจอฝนนั่นแหละครับ สำหรับบ้านเราที่อากาศมันค่อนข้างจะแปรปรวน เดี๋ยวแดดออก อ้าว เดี๋ยวฝนตก การเลือกเต็นท์ที่มีค่ากันน้ำอย่างน้อยสัก สองพัน มิลลิเมตรขึ้นไป อันนี้ถือเป็นค่ามาตรฐานที่ทำให้นอนหลับสบายใจได้เลยครับ ไม่ว่าจะเจอฝนหนักแค่ไหนก็เอาอยู่แน่นอน เรื่องเสาเต็นท์นี่ก็เหมือนกันครับ มันคือการเลือกระหว่างความประหยัดกับความทนทานในระยะยาว คือเสาไฟเบอร์กลาสเนี่ยอาจจะถูกกว่าจริง แต่ก็มีโอกาสเปราะหรือหักได้ง่ายกว่า ส่วนเสาอลูมิเนียมถึงจะราคาสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็เบากว่า แข็งแรงกว่าเยอะ และพร้อมลุยกับเราไปได้อีกหลายทริปเลย ถ้าถามผมนะ ถ้างบถึงขอเชียร์อลูมิเนียมแบบสุดใจเลยครับ การนอนในเต็นท์ที่เมืองไทยแล้วร้อนอบอ้าวเหมือนอยู่ในเตาอบเนี่ยคงไม่สนุกแน่ๆใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือความสำคัญสุดๆของการระบายอากาศ ดังนั้นให้มองหาเต็นท์ที่มีหน้าต่างเยอะๆ บานใหญ่ๆ มีช่องระบายอากาศบนหลังคา เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทได้สะดวก รับรองเลยครับว่านอนหลับสบาย ไม่ต้องตื่นมากลางดึกเพราะเหงื่อท่วมตัวแน่นอน โอเค ตอนนี้ข้อมูลอาจจะเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปทุกอย่างให้เป็น checklist แบบง่ายๆ กันอีกที ก่อนที่จะไปตัดสินใจควักกระเป๋าซื้อกันดีกว่า สำหรับเต็นท์หลังแรกของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทุ่มงบแบบสุดตัวเสมอไปนะคะ งบประมาณในช่วง สองพัน ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะ ที่จะได้เต็นท์คุณภาพดีที่ไว้ใจได้ โดยที่เรายังไม่ต้องเสี่ยงมากเกินไป เผื่อว่าเออลองไปนอนแล้วอาจจะค้นพบว่าการนอนโรงแรมมันสบายกว่าเยอะ นี่แหละครับ ห้า ข้อง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนมือใหม่ ให้กลายเป็นคนเลือกเต็นท์เป็นเลยนะ ทวนกันอีกที ขนาดต้องบวก สอง ประเภทให้เริ่มที่ทรงโดม ค่ากันน้ำเอาสัก สองพัน มิลขึ้นไป การระบายอากาศต้องดีเยี่ยม และสุดท้าย ถ้าไหวก็จัดเสาอลูมิเนียมไปเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การเลือกเต็นท์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้ออุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการซื้อตั๋วไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่เลยนะ ด้วยข้อมูลทั้งหมดนี้ก็หวังว่าการเลือกเต็นท์หลังแรก จะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นก้าวแรกที่น่าตื่นเต้น ว่าแต่เต็นท์หลังแรกนี้จะพาเราไปผจญภัยที่ไหนกันดีล่ะครับ